สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ อุปกรณ์ในการผสมน้ำมัน สำหรับใช้กับเครื่องตัดหญ้าครับในส่วนของเครื่องที่ว่าเป็นเครื่อง2จังหวะ นะครับ ตัวนี้นะครับที่ร้านจะมีขายนะครับ คือที่เราจะใส่นะครับก็คือ ปริมาณน้ำมัน 2T จะอยู่ที่ ระดับนี้ครับคือ25ต่อ1นะครับ ซึ่งตัวนี้จะได้ค่าที่แน่นอนครับ เพราะว่าผมก็ใช้กระป๋องตวง ปริมาณน้ำมัน 2T กระป๋องนี้ผสม น้ำมัน ใช้สำหรับเครื่องตัดหญ้าตลอดครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมกันเลยนะครับ ในส่วนของน้ำมันนะครับผมจะใช้น้ำมันเบนซินพิเศษนะครับ คือน้ำที่ผมใช้มาผม จากความรู้สึกของผมนะผมมองว่าน้ำมันเบนซินพิเศษ จะตอบสนองการเร่งของเครื่องได้ดีกว่า น้ำมันชนิดอื่นนะ แต่จริงๆแล้ว เบนซิน91ก็ใช้ได้นะสำหรับบางคนแต่ สำหรับผมใช้เบนซิน95ครับ แต่สำหรับผมใช้ เบนซินพิเศษ นะครับ คือเห็นไหมครับตอนนี้คือปริมาณของ น้ำมัน 2T นะครับมันจะบอกไว้ว่า1ลิตรนะครับแต่นี่ผมใส่เกินไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ คราวนี้นะครับเราก็ จะมาใส่น้ำมัน เบนซิน ซึ่งจะอยู่ที่ปริมาณตรงนี้นะครับคือ1ลิตร ซึ่งกระป๋องนี้ที่ผมใช้ผสมน้ำมันอยู่ผม จากความรู้สึกของผมว่ามันได้ค่าที่มันแน่นอนแล้วดูจากการใช้เครื่องยนต์ แล้วดูจาก ควันจากที่ออกมาจากท่อไอเสียก็ ปริมาณก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ใส่น้ำมันเบนซินครับ นี่ครับ ผมก็ผสมน้ำมันเบนซิน ในขนาด1 ลิตรนะครับ ซึ่งก็ตามปริมาตรที่บอกเอาไว้นะครับ แล้วก็ปิดฝาเพื่อ จะได้ทำการเขย่าให้น้ำมันมันผสมเข้าหากัน แล้วก็ทำการเขย่าครับ นี่ครับ น้ำมันก็ นี่ครับน้ำมันก็ผสมเข้ากัน ระหว่างน้ำมัน 2T กับ น้ำมัน เบนซินนะครับ ในปริมาตร1 ลิตรนะครับ ก็ตามที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับสำหรับคนที่ ใช้เครื่องตัดหญ้า2 จังหวะนะครับผมก็แนะนำเป็นเบนซินพิเศษนะครับ เพราะว่ามันจะตอบสนองการเร่งอะไรได้ดีกว่าครับ ผมใช้อยู่แบบนี้ตลอดครับผมทำอยู่แบบนี้ครับก็ ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรต่อเครื่องแล้วก็ รู้สึกว่าการใช้งานมันก็ดีจากความรู้สึกส่วนตัวของผมก็รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นด้วยซ้ำครับ ยังไงถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะไป ตัดหญ้าต่อครับ วันนี้เป็นวันหยุด ภารกิจของผมก็คือ ต้องตัดหญ้า <laughs> ทำยังไงก็ได้ให้สวนมัน โล่งเตียนนะ ถ้าหากว่ามีเวลาเล็กๆน้อยๆอะไรที่ว่าทำเองได้ก็ทำเองครับเพื่อลดค่าจ้างของตัวเองให้มากที่สุด ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ